วัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มีนาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีธนูจะเป็นเช่นไรเดือนมีนาคมนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดูความรักของชาวราศีธนูในเดือนมีนาคมดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Empress เข้ามานะครับจะเห็นภาพของผู้หญิงคนนึงที่เขาเหมือนกับใส่ชุดแต่งงานแล้วเหมือนกับเดินไปหาเดินออกมาจากบ้านที่เขาเคยอยู่เป็นครอบครัวหรือเขาใฝ่ฝันเอาไว้อะเพราะฉะนั้นไพ่ Empress ไปบอกว่าเหมือนกับชาวราศีธนูท่านเนี่ยคงรู้สึกเหมือนกับคุณอาจจะตัดสินใจที่เหมือนกับขอบใจใครสักคนหนึ่งที่เคยทำให้ความรักของเราครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นความที่เหมือนกับอยากจะแต่งงานอยากสร้างครอบครัวกันแต่ไพ่ The Empress ไปบอกว่าเหมือนกับชาวราศีธนูท่านเนี่ยอาจจะเหมือนกับเป็นเราเองที่คิดมากเกินไปเป็นเราคนเดียวที่เหมือนกับคิดไปไกลอะคิดถึงขั้นตั้งครอบครัวคิดว่าจริงจังคิดถึงขั้นแบบแต่งงานหรือมีครอบครัวหรืออาจจะอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขอะเพราะฉะนั้นไพ่ Empress ไปบอกว่าเหมือนกับเราอยากจะขอบคุณคนที่เรารัก อยากจะขอบคุณคนที่รักของเราคนที่ทิ้งเราไปหรือคนที่จากเราไปทุกคนเลยนะครับว่าขอบคุณนะที่ทำให้เรารู้สึกว่าความรักของเราและกันและกันเนี่ยคือมีความสุขช่วงนึงไม่เหงาช่วงนึงมีความรู้สึกที่เหมือนกับชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ยรู้สึกว่ามีความอบอุ่นความสุขการที่เหมือนกับใฝ่ฝันว่าจะไปแต่งงานกันหรือสร้างครอบครัวหรือเหมือนกับคิดจริงจังนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ Empress ไปว่าเหมือนกับชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ยคงรู้สึกห่วงใยรู้สึกรักคนที่คุณรักรู้สึกเหมือนกับอยากจะขอบคุณเขาที่อย่างน้อยเนี่ยช่วงหนึ่งเราเคยรักกันช่วงหนึ่งเราเคยมีความรู้สึกดีให้แก่กันถามว่า Empress ใบนี้คืออะไรคือเราอาจจะเหมือนกับเดินออกมาจากใครสักคนหนึ่งหรืออาจจะมีการเดินจากไปของใครสักคนหนึ่งแต่ไพ่ Empress ไปอย่างว่าเราเหมือนกับคนที่ยังมีความห่วงใยความหวังว่าเขาจะกลับมาเป็นครอบครัวกับเราหรือเปล่านะเขาจะจริงจังเขาจะรู้สึกเหมือนกับที่ชาวราศีธนูเนี่ยรู้สึกเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่าใส่ชุดแต่งงานเนี่ยคิดจะแต่งงานสร้างครอบครัวกันหรือเปล่ายังรักกันอยู่ไหมยังรักกันเห็นใจกันสงสารกันแคร์กันห่วงใยกันเหมือนที่ชาวราศีธนูเนี่ยคิดแล้วก็เป็นอย่างเขาหรือเปล่าแต่สิ่งสำคัญที่สุดไพ่ขึ้นมาว่าอะไรอย่างที่บอกไปว่าขอบคุณ นะครับขอบคุณที่อะไรไพ่เด็กถือไม้เท้าเข้ามาคุณรู้จักคนคนนึงที่เขาเคยชื่นชอบคุณเคยทำให้คุณมีความสุขเคยเดินอยู่เคียงข้างคุณน่ะเพราะฉะนั้นไพ่ใบ The Empress ใบนี้กับเด็กถือไม้เท้าใบนี้ คือความรักของชาวราศีธนูที่คุณเหมือนกับถ้าย้อนกลับไปตอนแรกๆที่เรารู้จักกันเนี่ยคุณคงนึกถึงหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เราเคยเดินไปเที่ยวกันเคยทำวัดเขาเรียกอะไรเหมือนกับเดินทำบุญไปเที่ยวนะครับผมทำบุญไปสถานที่ต่างๆกินข้าวอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอ่ะเคยส่งข้อความคิดถึงกันรักกันมีความคิดถึงความห่วงใยที่มีให้แก่กันเนี่ย เพราะฉะนั้นเด็กถือไม้เท้าไปนี่ว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ยเราสองคนเคยมีความสุขกันมาก่อนมันเลยทำให้ชาวราศีธนูหลายท่านรู้สึกว่าขอบคุณนะที่ครั้งหนึ่งอย่างน้อยมันก็คือความสุขอย่างน้อยมันก็คือความรักอย่างน้อยก็คือเหมือนกับช่วงในชีวิตอ่ะเราเคยมีความรู้สึกที่ดีต่อกันเราเคยมีความรู้สึกที่เหมือนกับมีความสุขมีช่วงเวลาที่ดีให้แก่กันเนี่ย นะครับมันคือช่วงชีวิตที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นไพ่เด็กถือไม้เท้าใบนี้ก็เช่นกันคุณอาจจะรู้จักใครสักคนที่ตอนนี้เขาอาจจะเคยหยุดอยู่ที่คุณแต่วันนี้เขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นแค่รูปปั้นเขาเลยตัดสินใจที่จะเดินทางต่อเพื่อหยิบดอกไม้เนี่ยไปหาใครก็ตามที่เขาจะเดินทางต่อไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณหยุดแล้วเราหยุดกับเขาแล้วเราจริงจังกับเขาแล้วแต่เขาล่ะหยุดได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเลยมีไพ่ขึ้นมาว่า3ดาบกับเด็กถือไม้เท้าเข้ามา สามดาบนี่คือไพ่ของคนที่อาจจะมีเรื่องของปัญหาการทำร้ายจิตใจกันชาวราศีธนูกับคนที่คุณรักคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการทำร้ายจิตใจการทำให้เกิดความเสียใจความเจ็บปวดให้กับทั้งสองฝ่ายหรือปัญหาเรื่องการนอกใจการมีคนอื่นหรือการที่เหมือนกับเขายังไม่หยุดในเรื่องของการที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาและใครต่อใครนั่นเองคุณอาจจะเป็นแฟนกันคุณอาจจะเป็นคนรักกันแต่ไพ่ Empress ไปนี่บอกคุณอาจจะเป็นแฟนกันเป็นคนรักกันมาก่อนแต่อาจจะเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่าสามดาบกับเด็กถือไม้เท้าเป็นแฟนกันแต่เหมือนกับวันนี้เขาอาจจะมีใครต่อใครมีใครต่อใครอะแฟนภาษาอะไรแฟนกันทำให้ทำแบบนี้เพราะฉะนั้นไพ่สามดาบกับ The Empress แล้วก็เด็กถือไม้เท้าทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สามใบนี้คือความรักของชาวราศีธนูหลายท่านว่าก่อนเราเคยเป็นตัวจริงก่อนเราเคยมีความสุข ก่อนเราเคยห่วงใยเคยแคร์กันเคยรักกันมาก่อนแต่วันนี้ไพ่ขึ้นมาว่าสามดาบกับเด็กถือไม้เท้าชาวราศีธนูหลายท่านคงอาจจะเหมือนกับจะบอกคนที่คุณรักว่าฉันหยุดแล้วนะแล้วเธอหยุดได้หรือเปล่าทำได้ไหมมีฉันเพียงคนเดียวทำได้ไหมกลับมารักกันกลับมาคิดถึงกันกลับมาเป็นคนที่เหมือนกับเคยห่วงใยดูแลเหมือนกับที่ชาวราศีธนูเนี่ยรู้สึกกับคนที่คุณรักหรือเปล่า เพราะฉะนั้นไพ่เด็กถือไม้เท้าสามดาบคือไพ่ของการที่เหมือนกับตอนเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเราตอนนี้เป็นส่วนเกิน หรือเป็นคนที่กำลังทำร้ายคนที่เรารักอยู่เพราะเห็นคนที่เรารักเนี่ยไปอยู่กับคนอื่นไปห่วงใยคนอื่นมากกว่าทั้งที่เราเนี่ยก็เจ็บเหมือนกันนะทั้งที่เราก็มีบาดแผลเหมือนกันแต่เขากลับไม่ห่วงใยกลับไปห่วงใยอีกคนหนึ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ Empress เด็กถือไม้เท้าเข้ามากับสามดาบใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลคือความรักของชาวราศีธนูที่คุณรู้สึกเหมือนกับรักไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะ อาจจะมีเรื่องของรักสามเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้องหรืออาจจะเหมือนกับการทำร้ายจิตใจการทำร้ายความรู้สึกของกันและกันน่ะซึ่งคุณสองคนจะทะเลาะกันก็ได้ เพราะฉะนั้นไพ่ทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สามใบนี้บอกว่าอาจจะเป็นปัญหาไม่เข้าใจกันแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือชาวราศีธนูเนี่ยยังเชื่อนะยังขอบคุณนะที่ทำให้รักกันขอบคุณที่เคยรักกัน ขอบคุณมากที่เคยเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับมีความรู้สึกดีให้แก่กันแต่ไพ่สามดาบกับเด็กถือไม้เท้าไปดีกว่าเขากับคุณเนี่ยคนรักของคุณเนี่ยเขาจะคิดแค่เหมือนกับผ่านมาแค่ช่วงนึงเขาเหมือนกับทำอะไรตามใจของเขาเขาเหมือนกับไม่ได้เป็นเหมือนกับที่เราเป็นเนี่ยอาจจะคุยจบแล้วเขาอาจจะลบข้อความเราทิ้งก็ได้หรืออาจจะเหมือนกับคนที่เคยรักกันแต่กลายเป็นเหมือนกับเด็กถือไม้เท้ากลับกลายเป็นคนที่เหมือนกับลืมง่ายจังเขามีความสุขเขาเรื่องคนใหม่เขาห่วงใยคนใหม่ง่ายจังเขารักคนใหม่ง่ายจังจนลืมไปหรือเปล่าว่าเราสองคนเนี่ยเคยรักกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยสำหรับใครหลายคนคือไพ่ The Star เข้ามาสิ่งที่ชาวราศีธนูอยากจะบอกคือไพ่ The Star เข้ามาคืออะไรใครก็ตามถ้าเกิดทำร้ายจิตใจกันใครก็ตามถ้าเกิดมีลูกแต่งงานกันหรือมีครอบครัวกันไพ่ The Empress เข้ามาเนี่ยนะครับไพ่ The Star ใบนี้บอกว่าเหมือนกับเงาเนี่ยของคุณสองคนยังมีเงาเลือนลางยังมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดี ใครสักคนหนึ่งอยากจะบอกขอโทษใครสักคนหนึ่งหรือเปล่าหรือคุณชาวราศีธนูท่านเนี่ยอาจจะบอกขอโทษใครสักคนหนึ่งหรือจะบอกใครสักคนหนึ่งว่าเรารักเขามากแค่ไหนคิดถึงเขามากแค่ไหนหรือเปล่า เพราะฉะนั้น The Star ใบนี้บอกว่าคือการฟื้นฟูการมองเห็นภาพของความทรงจำการมองเห็นเงาของกันและกันว่าเราสองคนเคยจับมือกัน เคยรักกันนะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บ่งบอกความรักของชาวราศีธนูท่านว่าคุณอาจจะส่งคลิปนี้ไปให้เขาหรือคุณอาจจะกลับไปทักเขากลับไปบอกเขาก็ได้ว่าเรากลับมารักกันได้หรือเปล่าเรากลับไปเหมือนเดิมได้ไหมเรากลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งเพราะหัวใจของชาวราศีธนูท่านเป็นไพ่ The Empress เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทะเลาะจิตใจการทำร้ายจิตใจกันหรือการนอกใจแต่ไพ่ขึ้นมาว่าสิ่งสำคัญคือเหมือนกับหัวใจของคุณเนี่ยยังเรียกร้องหาเขาอยู่หรือเปล่า หัวใจของชาวราศีธนูเนี่ยยังรักเขายังต้องการเขายังแคร์เขายังห่วงใยเขาอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะครับผมไพ่ The Star ใบนี้ก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ใครสักคนหนึ่งเนี่ยจะเหมือนกับลองเข้าไปฟื้นฟูความสัมพันธ์ลองเข้าไปทักลองเข้าไปถามหรือเหมือนกับลองถามเขาดูว่าเรากลับมารักกันอีกครั้งได้หรือเปล่ามันถึงเวลาหรือยังที่จะกลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่มันแย่ไป เพราะฉะนั้น The Star ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะมีการทำร้ายจิตใจกันก็ได้หรือปัญหาเรื่องความรู้สึกแต่ตอนนี้ The Star บอกว่าเราเริ่มเติบโตขึ้นเราเริ่มรู้แล้วว่าต้องทำยังไงอะเราเริ่มรู้แล้วความรักที่ควรจะกลับมาแก้ไขกลับมาปรับปรุงตัวกลับมาเพิ่งรู้ตัวว่า เราควรจะทำแบบไหนเรื่องความรักของกันและกันนั่นเอง เพราะฉะนั้น The Star ใบนี้บอกคือการขอโทษการบอกใครสักคนหนึ่งว่าเราขอโทษหรือการขอกลับมาคืนดีกลับมาขอรักษาขอกลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์กันที่เคยแย่ๆเคยทำร้ายจิตใจกันไปมากแค่ไหนอะวันนี้เรากลับมารักกันอีกครั้งได้หรือเปล่ากลับมาให้โอกาสกลับมาลองดูอีกครั้งได้หรือเปล่าทำให้ไม่สายเกินไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นสำหรับใครก็ตามเป็นไพ่ขึ้นมาว่าสี่ถ้วย ถ้าเกิดเขาไม่กลับมาถ้าเกิดเขาบล็อกคุณไปถ้าเกิดเขาเลือกคนอื่น เพราะฉะนั้นนะครับผมไพ่สี่ถ้วยใบนี้บอกว่าถ้าเกิดคนรักของคุณเนี่ยเขาไม่เลือกคุณแล้วเขาเลือกคนอื่นเนี่ยหรือเป็นเรื่องการนอกใจเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ต้องกลับไปขอโทษใครสักคนนึงที่เขาไม่รู้จักคุณค่าของเราหรือเขาไม่เลือกเรานะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลคือไพ่สี่ถ้วยบอกว่าถ้าเกิดใครก็ตามถูกทิ้งใครก็ตามเคยเข้าไปขอโทษเคยถามเขาไปแล้วว่าเรากลับมารักกันอีกครั้งได้หรือเปล่าและเขาไม่กลับมาไพ่สี่ถ้วยใบนี้ว่าเหมือนกับเจ้าสาวที่กลัวฝนไม่ต่างอะไรกับคนที่ใส่ชุดเจ้าสาวอะแต่เขาไม่อยากจะเลือกเราเขากลับปฏิเสธเราหรือคนที่เหมือนกับกลัวความเจ็บปวดกลัวความเสียใจอะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าถ้าเกิดคุณทำแล้วเสียใจคุณทำไปแล้วทุกอย่างแล้วไม่ได้อะไรกลับคืนมาแล้วเขาไม่เลือกคุณไม่ต้องกลับไปทำตามที่ผมแนะนำแล้วนะเพราะฉะนั้นไพ่สี่ถ้วยคือการเหมือนกับคุณอาจจะถูกเขาบล็อกถูกเขาปฏิเสธ ถ้าใครถูกเขาบล็อกถูกเขาปฏิเสธ นะครับหรือมีการบล็อกหรือมีการไม่คุยกันมีการเหมือนกับลองทำทุกอย่างแล้วไม่รักกันมากพอเนี่ยก็ปล่อยกันไปดีกว่า เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเลยสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาว่า9เหรียญหรือ Nine of Pentacles ผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเหมือนกับเขามองเห็นคู่รักของเขาหรือคนรักของเขาเนี่ยไปมีความสุขกับคนอื่นหรือมีคนรักใหม่แล้วอะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกไพ่9เหรียญน่ะชาวราศีธนูเมื่อคุณเห็นคนรักของคุณมีความสุขผมแนะนำว่าอย่ามองแบบอาฆาตหรือมองแบบแค้นกันหรือโกรธเกลียดกันไพ่9เหรียญใบนี้บอกว่าคือการแสดงความดีใจกับคนที่เรารักดีกว่าแสดงความดีใจแสดงความดีใจกับคนที่เรารักว่าเราดีใจด้วยนะที่เธอเริ่มต้นใหม่สักทีหนึ่งดีใจด้วยนะที่เธอมีความสุขสักทีดีใจด้วยนะที่เธอเจอคนรักของเธอเจอคนที่เธอต้องการอ่ะเพราะฉะนั้นไพ่9เหรียญบอกว่าเหมือนกับเราเห็นคนรักของเราเนี่ยคิดซะว่าเขาเป็นเพื่อนของเราคนนึงที่เหมือนกับ ดีขึ้นเติบโตขึ้นอ่ะ9เหรียญใบนี้ก็เหมือนกับเมื่อเขามีความสุขได้เมื่อเขาเริ่มต้นใหม่ได้ชาวราศีธนูผมเองก็อยากให้คุณเนี่ยเริ่มต้นใหม่ได้เช่นกันเพราะไพ่9เหรียญบอกว่าเราเองก็มีค่าในส่วนของตัวของเราเองและเมื่อคุณเห็นคนรักของคุณเขามีความสุขคุณมีเขาแล้วเขาตอนนี้เหมือนกับคุณอยู่คนเดียวเนี่ยเดี๋ยวคุณมีเขาแล้วเหมือนกับคุณอยู่คนเดียวมีความสุขกว่าแล้วมีเขาเนี่ยเดี๋ยวเหมือนกับไม่มีเนี่ยไพ่9เหรียญใบนี้บอกชาวราศีธนูหลายท่านว่าอยากจะให้คุณเนี่ย ทำเหมือนกับบอกเขาว่าเราดีใจด้วยนะแทนการขอโทษแทนการขอกลับมารักกันกลับมาคืนดีกันเราอาจจะยิ้มผ่านสายลมเราจะบอกผ่านความคิดความรู้สึกบอกเขาไปว่าเราดีใจด้วยนะที่เธอเริ่มต้นใหม่แตกต่างกับเราที่เหมือนกับสี่ถ้วย The Empress อะ ยังคงรักใครสักคนหนึ่งอยู่ยังคงห่วงใยยังคงเหมือนกับรักใครห่วงใยใครหรือยังมีความรู้สึกห่วงความรู้สึกรักเชื่อมั่นจริงจังกับความรักอยู่เลยว่าคนนี้เขารักเราหรือเปล่าคนนี้เขาจะกลับมาหรือเปล่ายังเชื่อว่าเขาจะกลับมารักเรายังเชื่อว่าเขาจะกลับมาเลือกเราจริงจังกับเราเหมือนที่เราคิดกับเขากลับมาแต่งงานเป็นครอบครัวกันอยู่กันแบบครอบครัวหรือห่วงใยกันเหมือนกับที่เราเป็นกับเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่มีที่นี้ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมดูให้เนี่ยคือความรักของชาวราศีธนูว่าถ้าเกิดคุณไม่ถูกเลือกแล้วเขาไปเลือกคนอื่นหรือการนอกใจผมแนะนำว่าคุณเดินออกมาเถอะอย่างน้อยการอยู่คนเดียวมันไม่ได้แย่เท่าไหร่หรอก หรือถ้าเกิดคุณคิดว่า มีการที่เหมือนกับเขาอาจจะเหมือนกับปฏิเสธคุณหรือการทำร้ายจิตใจกันไม่เข้าใจกันเนี่ยถ้าเราไม่เคยลองขอโทษ ถ้าเราไม่เคยลองไปบอกว่าเรากลับมารักกันได้ไหมหรือขอโอกาสคืนดีเขาเนี่ยคุณลองพูดคำว่าขอโทษหรือลองกับพูดกับเขาว่าเรากลับมารักกันได้ไหมอีกครั้งหนึ่งดีกว่า ทำและเสียใจทำและเจ็บปวดทำแล้วเขาไม่เลือกทำแล้วเขาปฏิเสธอ่ะก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยแล้วเสียใจแล้วก็เจ็บปวด แล้วมาอีกครั้งนึงกับรู้สึกเสียดายกับความรู้สึกที่เหมือนกับเอ็มเพสอ่ะถ้าคุณรักใครจริงถ้าคุณห่วงใยใครจริงๆถ้าคุณยังมีความรู้สึกรักใครจริงๆในหัวใจอ่ะแล้วคุณเป็นไพ่เดียมเพเข้ามาคุณเป็นคนค่อนข้างจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ผมเลยคิดว่าสิ่งที่คุณเป็นเนี่ย มันควรจะทำออกมาจากหัวใจจริงๆ ก่อนที่จะจากเขาก่อนที่จะเหมือนกับเดียวดีใจกับเขาหรือว่า บอกเขาว่าโชคดีด้วยนะยินดีด้วยนะ ไพ่ใบนี้เนี่ยเหมือนกับควรจะปล่อยเขาไปด้วยหัวใจจริงๆความห่วงใยเหมือนกับเราเหมือนกับแม่รักลูกคนหนึ่งที่เห็นลูกของเราเนี่ยจะเริ่มเติบโตขึ้นหรือเห็นคนรักของเราเพื่อนเราคนหนึ่งอ่ะเจอความสุขเจอสิ่งที่เขาต้องการเจอสิ่งที่ดีอ่ะแม้ว่าเราต้องเจ็บปวดหรือเสียใจแม้ว่าเราจะเป็นคนที่ไม่ดีหรือคนที่ทำร้ายจิตใจเขาหรือเป็นคนที่สร้างปัญหาหรือเป็นคนที่ตามเขาอยู่ฝ่ายเดียวหรือเราอาจจะไปทำร้ายตัวเอง รักเขาตามละตามง้อเขาแต่ทำร้ายตัวเองได้ความเจ็บปวดกลับคืนมาก็ควรจะทำนั่นเอง ครับผมไพ่ใบต่อมาผมเป็นไพ่ขึ้นมาว่าในตำแหน่งเรื่องของอนาคตหรือการที่สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เจ็บปวดเสียใจร้องไห้นั่นเองนะครับไพ่ใบต่อมามีไพ่ขึ้นมาว่าคิงถือเหรียญเข้ามาผมเลยคิดว่าคุณเองมีค่าในส่วนของคุณเองอยู่แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ชาวราศีธนูหลายท่านตัดสินใจว่าเราจะพอแล้วไม่กลับไปทำร้ายจิตใจแล้วเจ็บจนพอแล้วเจ็บจนเหมือนกับเราเลิกที่จะบอกว่าขอโทษใครสักคนที่เขาไม่เลือกเราอะเราเลิกพยายามอีกต่อไปแล้วกับการพยายามที่ไม่เคยมีความหมาย เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่า9เหรียญกับคิงถือเหรียญพอคุณโสดปุ๊บเนี่ยคุณจะตัดสินใจที่เหมือนกับคิงถือเหรียญ มีคนที่ต้องการคุณมากมายมีคนเห็นคุณค่าคุณมากมายเพราะเห็นไหมครับผู้ชายคนนี้เขาใส่สูทถือเหรียญไว้ในโต๊ะอะแล้วเขาพร้อมจะให้คุณพร้อมจะดูแลพร้อมจะรักษาพร้อมจะเห็นค่าพร้อมจะดูแลปกป้องคุณอะ เพราะฉะนั้นไพ่คิงถือเหรียญใบนี้ว่าความรักของชาวราศีธนูหลายๆท่านเนี่ยถ้าความรักเก่าถ้าเลิกกันไปแล้วเขาไม่ได้บล็อกคุณหรือเขาไม่ได้นอกใจคุณหรือเขาว่าเขานอกใจคุณแล้วคุณกลับไปขอโทษเขาแล้วเขากลับมาเนี่ย ไพ่คิงถือเหรียญใบนี้ว่าคุณจะได้คนรักคนเดิมคนดีคนเดิมกลับคืนมาถึงบอกว่าทำแล้วเจ็บปวดทำให้เสียใจดีกว่าไม่ทำอะไรเลยแล้วยอมเห็นเขาเนี่ยเดินไปกับคนอื่นจากคนอื่นไม่เลือกคนอื่นแล้วกลายเป็นคนที่เหมือนกับเจ็บอยู่ฝ่ายเดียว ร้องไห้อยู่ฝ่ายเดียวหรือถูกทำร้ายจิตใจอยู่ฝ่ายเดียวนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่คิงถือเหรียญใบนี้ว่าคุณอาจจะได้ความรักที่ดีขึ้นความรักที่มั่นคงมากขึ้นแต่คิงถือเหรียญใบนี้ผมว่าควรจะอยู่คนที่เขาอยากจะมีคุณเห็นคุณค่าในตัวคุณรักในสิ่งที่คุณเป็นและพร้อมจะดูแลพร้อมจะปกป้องคุณ มากกว่าคนที่เขาทำร้ายจิตใจคุณหรือว่าปฏิเสธคุณเหมือนกับไพ่สี่ถ้วยนั่นเอง นะครับต้องลองถามดูก่อนว่าชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ยคนรักของคุณเนี่ยเขาจริงจังเขารักคุณเหมือนกับที่คุณคิดเหมือนกับที่คุณห่วงใยเขาไหมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเลยขึ้นมาว่าไพ่ขึ้นมาว่าสี่ไม้เท้าสำหรับใครก็ตามไม่เกิดแต่งงานกันไปแล้วหรือมีครอบครัวกันแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้คือเรื่องของการทำนายอนาคตคนรักของคุณมีโอกาสกลับมาอย่างมากต่อให้เขาจะนอกใจต่อให้เขาจะทิ้งคุณไปต่อให้เขาจะเลิกคุณไปไพ่สี่ไม้เท้าใบนี้ว่าการแต่งงานเพราะเรื่องลูกเพราะเรื่องครอบครัวนี่แหละ The Star กับ Empress อ่ะเขาถึงกลับมาหาคุณเพราะไม่มีใครที่จะดูแลเขาไม่มีใครรักเขาเท่ากับที่ชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ยรักเขาหรือห่วงใยเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นผมบอกไป Empress เข้ามา The Star เข้ามาคุณคงรักเขาเหมือนกับคนที่แม่รักลูกเหมือนความรักที่เหมือนกับแม่รักลูกอะความรักที่ยิ่งใหญ่ความรักที่เหมือนกับจากรักแท้จากความรู้สึกจากหัวใจจริงๆที่บริสุทธิ์นั่นแหละ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เลยกลายเป็นสี่ไม้เท้าคือการทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูหลายท่านว่าถ้าเกิดคุณมีครอบครัวแต่งงานกันแล้วเนี่ยหรือมีลูกด้วยกันหรือแต่งงานกันก็พอแล้วเนี่ยคนรักคุณเขาจะกลับมาพูดคุยกลับมาติดต่อหรือกลับมาหาคุณอยู่ แต่ถ้าเกิดคุณไม่แต่งงานกันไพ่ใบนี้ว่าถ้าเกิดคุณจะ move on ขึ้นมาว่าสี่ไม้เท้ากับคิงถือเหรียญ ครับผมสี่ไม้เท้ากับคิงถือเหรียญก็คือการบอกชาวราศีธนูหลายท่านว่าคุณก็พบเจอความรักที่เหมือนกับมั่นคงคนที่เห็นคุณค่าในตัวเราซึ่งมันจะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องของอนาคตในช่วงปีนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นใครเจ็บมาเสียใจมาตัดสินใจ move on กลับมาดูแลตัวเองไพ่9เหรียญ ทำตัวเองให้ดูดีขึ้นแต่งตัวให้ดูดีขึ้นทำศัลยกรรมหรือการแต่งหน้าการกลับมาดูแลตัวเองในการกินข้าวกินอาหารที่มีประโยชน์กลับมาบำรุงลดความอ้วนลดน้ำหนักดูแลสุขภาพทำตัวเองให้ดูดีก็พอแล้วอะเพราะฉะนั้นไพ่9เหรียญบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ชาวราศีธนูท่านอยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุขโสดสวยและรวยมากเมื่อไหร่ไพ่ขึ้นมาว่าสี่ไม้เท้าคุณจะพบเจอความรักที่เหมือนกับการคนเจอคนที่เขาอยากจะมีเราในชีวิตอยากจะแต่งงานอยากจะสร้างครอบครัวคิดเหมือนกับเราเห็นคุณค่าในตัวเราเหมือนกับที่เราเห็นคุณค่าในตัวเองนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าถ้าคุณเห็นคุณค่าคนอื่นถ้าคุณเห็นคุณค่าคนที่คุณรักและเขาไม่เห็นคุณค่าคุณ คุณควรจะกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองแล้วก็รอใครสักคนหนึ่งที่เขาพร้อมจะดูแลพร้อมจะเห็นคุณค่าพร้อมจะแต่งงานพร้อมจะจริงจังกับเราเหมือนกับที่เราจริงจังเหมือนกับที่เราเห็นคุณค่าตัวเอง ในวันอนาคตนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาตำแหน่งใบสุดท้ายเนี่ยนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันดูไพ่ขึ้นมาว่าสี่เหรียญก่อนตำแหน่งที่9ไพ่สี่เหรียญใบนี้คือความรู้สึกของชาวราศีธนูท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยถ้าเกิดให้ผมทำนายโดยรวมไพ่สี่เหรียญคือชาวราศีธนูท่านเนี่ยมีตัวเลือกคุณมักจะมีคนเข้ามาคุยเข้ามาให้เลือกอยู่แล้วแต่คุณเวลารักใครเนี่ยคุณเลือกรักใครแล้วเนี่ยคุณจะรักแค่คนคนเดียวรักจนยอมรักจนเจ็บรักจนเหมือนกับไม่รู้ว่าทำไมถึงรักเขาขนาดนี้ไม่รู้เราทำไมถึงเรารักคนที่เขาใจร้ายไม่รู้ทำไมเรารักถึงรักคนที่เหมือนกับทั้งที่ผิดก็ยังรักอะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงรักคนคนนี้เพราะฉะนั้นไพ่สี่เหรียญใบนี้บอกชาวราศีธนูท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยในการทำนายดวงชะตาทั่วไปมีโอกาสที่กลับมาพูดคุยกลับมาติดต่อกลับมาคุยกันก่อนหรือกลับมารู้จักกันหรือยังมีการติดต่อช่องทางที่ชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ยยังสามารถติดต่อคนที่คุณรักได้อยู่นั่นเอง แต่ไพ่สี่เหรียญใบนี้บอกว่าเห็นไหมครับแล้วรอบตัวคุณเนี่ยมีสิ่งดีดีมากมายให้คุณมีความสุขให้คุณโฟกัสให้คุณเลือกอะแต่คุณจะไปเลือกผู้ชายที่เขาห่างไกลจากคุณที่เขาเคยทิ้งคุณไปที่เขาเคยจากคุณไปหรือเปล่ามันอยู่ที่คุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายคือบทสรุปความรักของชาวราศีธนูว่า7ถ้วยหรือ Seven of Cups เห็นภาพของผู้หญิงคนนึงที่เขาเหมือนกับมีคนเข้ามาจีบเข้ามาสนใจ แล้วเขาเหมือนกับสามารถเปิดใจให้กับใครหลายคนได้อะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บทสรุปความรักชาวราศีธนูท่านว่าใครก็ตามถ้าเกิดยังไม่เคยลองทำทุกวิถีทางเพื่อคนที่เรารัก ไม่เคยไปขอบคุณเขาไม่เคยส่งคลิปนี้ไปให้เขาไม่เคยไปบอกเขาว่าขอโทษไม่เคยไปบอกเขาว่าขอกลับมารักกันเหมือนเดิมได้หรือเปล่ากลับไปเหมือนเดิมได้ไหมเรากลับมารักกันได้ไหม ไพ่7ถ้วยใบนี้ว่าลองเฮ็ดทุกวิถีทางดูลองทำทุกวิถีทางดูทำแล้วเสียใจ ทำแล้วเนี่ยทำไปดีกว่าไม่ทำทำมาจากหัวใจทำมาจากความรู้สึกทำมาจากความรัก นะครับถ้ามันยังมีความรักถ้ามันยังมีความรู้สึกถ้ามันยังมีโอกาสยังมีความหวังทำเถอะทำดีกว่าไม่ทำนะครับก็มาดูไพ่ของคนรักชาวราศีธนูดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมาว่า7ไม้เท้าเข้ามานะครับไพ่7ไม้เท้าใบนี้บอกชาวราศีธนูท่านว่าตอนนี้คนรักของคุณเนี่ยมันยากมากถ้าเกิดเขาจะกลับมาติดต่อคุณก่อน เพราะ7ไม้เท้าคือเหมือนกับคนที่กำลังตั้งกำแพงคนที่เหมือนกับพยายามสร้างปัญหาเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดคุณจะมองว่าใครผิดใครถูกใครควรยอมเนี่ยเขาคงไม่ยอมคุณง่ายๆหรอกเพราะเขาอาจจะเป็นคนที่ทำปัญหาไว้กับคุณเขาอาจจะเป็นคนที่สร้างปัญหาไว้กับคุณหรือเขาจะมีการที่เหมือนกับผลักไสไล่ส่งคุณหรือว่ามีกำแพงมากั้นระหว่างคุณกับเขาอะ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำแบบนั้นกับคุณสร้างปัญหากับคุณก็จริงแต่ไพ่ใบต่อมามีไพ่ขึ้นมาว่า3เหรียญอาจจะมีเรื่องของการที่มีคนอื่นให้คุยมีคนอื่นให้เขาเลือกเขาเลยอาจจะยังคิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นไพ่สามเหรียญไม่ได้ว่ามันยังทันนะถ้าเกิดใครหลายๆคนยังอยากจะพูดคุยกับเขาผมคิดว่าไพ่สามเหรียญไม่ได้ว่าเขามีคนเลือกเขาเลยบางทีหลายๆอย่างที่เขาเข้าใจหรือเขาคิดหลายๆอย่างที่เขาคิดเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจเราหรือไม่ได้เลือกเราอาจจะเห็นคนอื่นดีกว่าเราแต่ไพ่สามเหรียญคือการที่บอกพูดคุยปรับความเข้าใจหรือลองแสดงความคิดเห็นที่มันตรงกันดู มันอาจจะเข้ามาเข้าใจกันได้หรือพูดคุยกันได้อย่างรู้เรื่อง นะครับ ไพ่ใบต่อมานะผมเป็นไพ่ขึ้นเมาส์ Emperor เข้ามาไพ่ Emperor ใบนี้บอกชาวราศีธนูเลยท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างเขารู้สึกไงกับเราบ้าง Emperor ใบนี้บอกว่าเขาเองค่อนข้างจะมีความคิดความต้องการผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้อาจจะมีการวางแผนไว้แล้วว่าเขาต้องการแบบนี้นะเรื่องแบบนี้นะอาจจะมีอารมณ์โกรธหรือไม่พอใจคุณหรือมีปัญหาเรื่องความรู้สึกกันแต่ Emperor ใบนี้บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาหายโกรธเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาคิดได้เนี่ยมีโอกาสอย่างมากเลยนะที่เขาจะมองเห็นแสงสว่างเหมือนกับไพ่ The Hermit เพราะฉะนั้นไพ่ทั้งหมดทั้งมวลของไพ่2ใบนี้คือความรักของชาวราศีธนูท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาจะคิดถึงคุณก็ต่อเมื่อเขาไม่เหลือใครเขาอยู่ในความมืดหรือเขาเจอความลำบากเจอปัญหาในชีวิตหรือเขาไปแล้วเขาไปไม่รอดเนี่ยหรือเขาเริ่มได้สติเริ่มหายโกรธเริ่มคิดได้เมื่อไหร่เนี่ยเขาจะนึกถึงคุณทันทีเขาจะมองเห็นว่าคุณดีกับเขามากแค่ไหนหรือว่ามองเห็นว่าคุณรักเขามากแค่ไหนนั่นเองนะครับ ไพ่ใบสุดท้ายแล้วผมเป็นไพ่ Oracle นะครับผมแนะนำชาวราศีธนูในเดือนมีนาคมว่า uncertainty นะผมไพ่ใบนี้ก็เขียนว่า choose you you will become นะครับไพ่ใบนี้บอกชาวราศีธนูท่านว่าให้เลือกในสิ่งที่เราอยากจะเป็นนะครับนี่คือทางสองทางที่คุณควรจะเลือกเช่นกัน ทางแรกคืออยู่กับคนที่เรารัก อยู่คนที่เรายังรักเขาอยู่ยังอยากจะกลับไปขอโทษอยากจะกลับไปบอกเขาว่าเรากลับมารักกันอีกครั้งได้หรือเปล่า แต่อีกทางนึงคือเหมือนกับ choose your will become เลือกในสิ่งที่เราอยากจะเป็นการเป็นครอบครัวคนที่เข้าใจเราหรือคนที่เห็นคุณค่าในตัวเรามากกว่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเลือกที่สุดในปีนี้ในเดือนนี้ตั้งแต่มีนาคมเป็นต้นไปอยากให้ชาวราศีธนูท่านเนี่ย เลือกในสิ่งที่คุณอยากจะทำเลือกในสิ่งที่หัวใจของคุณบอก ลองหลับตาลองฟังเสียงหัวใจลองใช้ความรู้สึก ไม่ได้ใช้สมองนำ คุณรักใครสักคนหนึ่งอยู่คุณทำจนกว่าจะหมดรัก ทำจนกว่าจะหมดรักแล้วค่อยเดินออกมาอย่างที่ผมบอกไป ถ้าคุณอยากจะมีครอบครัวจะเจอคนรักที่เห็นคุณค่าคุณ ก็ควรจะเลือกในสิ่งที่เราอยากจะเป็นนั่นเอง นะครับมันคือสิ่งที่ we will become คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่เราอยากจะเป็นในอนาคตอยากจะมีครอบครัว อยากจะแต่งงานอยากจะมีการที่เหมือนกับคนที่เห็นคุณค่าตัวเราหรือความรักที่มันมั่นคงคนที่อยากจะมีเราในชีวิต มันคงเหมาะสมแล้วสำหรับชาวราศีธนูนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับและใครก็ตามที่อยากดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ